หมอบอกว่าระยะสุดท้ายเหลืออีกแค่สองเดือนก็คงไม่รอดแล้ว
โอ๊ย
มาตรวจที่หมอหมอหมอเขาก็เอาชิ้นเนื้อเนี่ยปาดไปเขาเขาก็เอาไปส่งที่กรุงเทพเขาก็ถามบอกว่ามาดูกันว่าชิ้นเนื้ออันเนี้ยเป็นถ้าเป็นสีแดงอ่ะซีสต์ธรรมดาถ้าเป็นสีส้มอ่ะมะเร็งร้อยเปอร์เซ็นต์พอปาดออกมาก็เป็นสีส้ม
ครับ อืม สีส้ม อ๋อ
แล้วก็แต่ยังไม่รู้ระยะพอส่งไปกรุงเทพเดือนหนึ่งกลับมาปุ๊บหมอคนที่รักษาเราเขาก็ไม่บอกเพราะเขารู้ประวัติเราว่าบ้านเราเป็นอย่างนี้เขากลัวบอกแล้วเราทรุด
ครับ
เขาไม่บอกมาบอกหมอฉายแสงถาม
อ๋อ
ถามว่าเป็นมะเร็งระยะที่เท่าไหร่เขาถึงได้ส่งมาขนาดนี้หมอบอกว่าระยะสุดท้ายเหลืออีกแค่สองเดือนก็คงไม่รอดแล้ว
โอ๊ย
แม่ก็นอนติดเตียง
อืม ครับ
ถึงได้ฮึดสู้ไงกินไม่ได้เราก็ฮึดพอมาได้กินของพี่ต้อยเนี่ยนะรู้สึกกลับไปแฟนโทรมาถามบอกโอ้ทำไมถึงเสียงดีจังเลยอะทำไมอะเธอเธอหายแล้วเหรอบอกเรามามามาเจอพี่ต้อยที่รีวิวอะที่เราให้เธอดูที่ที่บ้านน่ะเห็นปะบอกเห็นน่ะเรามาเจอเขาที่นี่แล้วเราขอยาเขากิน
ครับ ครับ
กินที่นี่ก็กินได้แค่สามสี่วันเนาะ
ครับ
มันก็รู้สึกดีแล้วพี่ก็เลยสั่งที่มาลงที่ลพบุรีเนี่ย
อืม ครับ
น่ะแล้วพี่ก็กลับมาวันนั้นแล้วพี่ก็มากินน่ะ
อืม
มันก็ดีขึ้นมา
อ๋อ
กินข้าวจากเคยเหม็นข้าวกินได้สองสามช้อนก็กินได้เยอะขึ้น
ครับ ตอนนี้ก็ปกติเลยเนาะ
ก็ก็แทบแทบจะปกติ
แทบปก แทบจะปกติเลย
พี่ถึงตัดสินใจกินตัวนี้ไง
อ๋อ
เพราะมันมันสามารถกลับมาเป็น
ดีๆ ๆ ครับมันคือ
ได้ทุกเวลาเลยอะ
คือคนเป็นแล้วมันก็กลับมาเป็นได้อีก หรือคนยังไม่เป็นเนี่ยก็ป้องกันไว้ก็ได้
ใช่ ใช่พี่กลัวกลับมาเป็นอีกไงขออยู่ถ้าว่าอยู่ได้ไม่นานไม่ว่าขออยู่อีกสักห้าหกปีว่าให้ลูกเรียนจบซะเท่านั้นแหละ
ตอนนี้น้องอายุเท่าไรแล้วครับ? มี
สิบหก
คนเดียว มีคนเดียว
คนเดียวเขาอยากเป็นทหารถ้าเรียนเรียนอีกสี่ปีไปเรียนทหารอีกสองปีก็คือจบ
ครับ
มีงานทำเราไม่ห่วงแล้วตอนเนี้ย
อืม